สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Kru P'Tar อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับวันนี้ Kru P'Tar จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์และพืชที่เป็นอันตราย มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ผึ้ง งู ตะขาบ มด ยุง สุนัข แมงมุม แมงป่อง ต่อ แตน หมามุ่ย เห็ด
ดังนั้นเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่ามีสัตว์และพืชอะไรบ้างที่เป็นอันตรายกับตัวเรานะคะ ดังนั้นเด็กๆทุกคนต้องระมัดระวังไม่เข้าใกล้นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ Kru P'Tar ให้เด็กๆนำแกนทิชชู่มาประดิษฐ์เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการแล้วส่งผลงานให้ Kru P'Tar ได้ดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมภาษาพาเพลินวันนี้ให้เขียนคำว่ามะละกอ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆฝึกฝนการอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kru P'Tar ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ